โอ้ย กอแดงครับอันนี้ อู้ย ดอกงามใสสวยเลยครับ สองดอกครับ ใสสวยเลย ครับ ดอกนี้นะเห็นแต่หลังครับ อู้ย ครับ โอ้ ครับ อย่างงามครับ ใสสวยเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแหละครับผม ที่เข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม พิกัดเก่าแล้วครับ ป่าบ้านหนองเม็กป่าลางครับผม วันนี้ก็พบกันในวันที่ 6 ตุลา ปี 67 ครับผม ก็ไปตามลุ้นตามชมนำกันครับ ว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังแหน่ครับผม มื้อนี้เดินทางคนเดียวครับผม ไปกันเลยครับผม ดอกแดงมันครับ เห็ดลังเลครับ อู้ ดอกงามเลยครับ ใสสวยๆ ครับ พออีกครับ เห็ดกอแดงครับ เห็ดลังเลกะดอกบานครับอันนี้ ออกมาหลายมื้อแล้วครับ เปื่อยเลยครับ ดอกสวยเลยครับ โอ้ ครับ ขาขาวๆ เลย เห็ดลังเลครับ โอ้โห เอาใส่บานครับดอก บานยังงามครับ จุ่มนี่สวยเลยครับ เอามือหักขาเลยครับ เก็บคนเดียวครับ ถัดกันมาอีกสองครับ ดอกบานนะครับ ออกมาหลายมื้อเลย แต่ว่าก็ยังแข็งงามอยู่ครับนี่ ดอกยังแข็งดีครับ ฝนบ่ตกห้ำ ดอกบานแล้วครับ ดอกงามครับ โอ้ย กอแดงครับอันนี้ อู้ย ดอกงามใสสวยเลยครับ สองดอกครับ เห็ดหน้าแหล่ดอกงามอยู่ครับ โอ้ย ครับ ขายาวขาวเลย ครับ จูมเพิ่นครับ อย่างสวยเลยครับเนี่ย จูมหน่อยก็มีครับเนี่ย ข้างในใส่บานครับ แต่ยังสวยครับเนี่ย ครับ กำลังสิโผล่ครับ ออกไปเห็ดกอครับ ดอกสวยๆเลยครับ เห็ดผึ้งนกน้อยครับ โอ้ ดอกสวยๆครับ โอ้ย เห็ดกอแดงครับผม โอ้ ดอกสวยๆเลยครับ ดอกใสสวยเลย ครับ ดอกนี้นะเห็นแต่หลังครับ โอ้ย ครับ ผมครับ อย่างงามครับ ใสสวยเลยครับ ครับผม ผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับผม ก็ยังมีได้เก็บ ยังพอได้แกงครับผม ก็เอาไว้ลุ้นนำกันมื้อใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม